สวัสดีเด้อจ้าพบกันอีกแล้วค่ะกับเอ้ย Tutaphafan อันนี้ค่ะอุปกรณ์หม้อกาแฟถ้วยกาแฟ กินกับเตอค่ะกล้วยค่ะ มา กาแฟหอมๆอุ่นๆเนาะค่ะเนาะ โอ้ยหอมขนาดมีแฮงมีแฮงเด้อจ้ะ มา กล้วยหอมเนาะค่ะเนาะ อืม ตามด้วยกาแฟดำค่ะ
Oh, ze is nog in het ziekenhuis. Ik dacht dat ze thuis was, joh.
แซ่บค่ะหอมปากนุ่มปาก
Twee.
อ่ะหมดไปแล้วอีกหนึ่งถ้วยค่ะ กาแฟมื้อใหม่วันใหม่เนาะค่ะเนาะกับกล้วยหอม ชื่นใจเด้อจ้ะเด้อพูดเลยก็ได้ถ้าว่าอันกินง่ายๆก็แซ่บค่ะ อุ่นท้องนำมีแหงหอมปากนำค่ะ <coughs> แล้วก็คือพลังงานสูงเนาะค่ะเนาะกล้วยว่างั้นเถอะเออ Tutaphafan ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะที่เขามานั่งจิบกาแฟกินกล้วยนำกันค่ะ ก็คืออีกบรรยากาศหนึ่งนะจ๊ะเด้อคือมีความสุขกันทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะพบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ